สวัสดีค่ะ จากช่องคุณครูบัวบูชานะคะ มาอีกแล้ว ไปพากันไปเลาะกินอีกแล้ว วันนี้ก็ขับรถออกไป ก็ไปเจอร้าน แวะอีกค่ะ ครั้งแรกอีกค่ะ ไปแวะกินอาหารเช้า อันนี้ก็เป็นรายการอาหารติดไว้หน้าร้านเนาะ ไปเบิ่งว่ามันมีหยังแหน่ซั้นเด้ แวะเข้าไป ร้านเล็กๆค่ะ แต่น่ารักดี มีขนมปังทำเอง สดๆ สิเป็นแบบนี้ทุกร้านนะ เพิ่นสิเฮ็ดขนมปังเอง กาแฟหอมๆ คุณครูก็แวะเข้าไป ตกแต่งสีสันของร้านนี่จัดจ้านขนาดร้านนี่ แพรวๆ น่านั่งค่ะ เป็นร้านเล็กๆ มีโต๊ะอยู่คือสิสี่โต๊ะนี่แหละฮะ สำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมา บางทีเขาไปออกกำลังกาย ขี่จักรยาน แล้วก็สิแวะมาจิบกาแฟซะก่อน ก่อนเมือบ้าน อันนี้ก็ให้เบิ่งบรรยากาศในร้านนะคะ สามีก็กำลังเบิ่งรายการอาหาร คุณจิมมี่กินหยังดีน้อ คุณครูก็ไปถ่ายนั่นถ่ายนี่ ย่างอ้อมร้านเขา เห็นหยังก็ถ่ายไปนะ แต่ก็ต้องพยายามไม่ให้ไปโดน ไปถ่ายภาพคนอื่น ถ่ายของถ่ายหยังไป อันนี้เขาขายนำฮะ สมมติว่าลูกค้าว่า โอ้ย มันน่าฮักดี ก็สามารถซื้อกลับบ้านได้ ขออนุญาตเว้าสองภาษาเด้อค่ะ บางเทื่อเว้าไทยไปไทยมาหลุดออกเป็นลาว มันก็เลยเป็นสองภาษาฮะ อันนี้เขาก็ตกแต่งสวยงาม พู้นน่ะ ช่วงที่ไปถ่ายคลิปนั้นวันวาเลนไทน์เด้ค่ะ เสื้อคุณครูนี่แจ่มเลย หัวใจเต็มเลย ตอนนี้สั่งอาหารแล้วก็กำลังรออยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่ามื้อนี้สิพากันกินอิหยัง พากันถ่ายรูปเล่น มักหลายชุดอันนี้ ชุดกาแฟอันนี้ แต่บ่ได้ซื้อกลับมาดอกค่ะ มันหลายแล้วอยู่บ้าน อ้าว มาละกาแฟตอนนี้ กาแฟดำ ตัวเพิ่น ให้ดูบรรยากาศ เป็นร้านเล็กๆ แถวชนบทฮะ ร้านน่ารักดี อ้าว มาละค่ะ อาหารแท้แบบของ scotland ค่ะ อาหารเช้าเขาเจ้าก็สิเป็นแบบนี้ เต็มที่เลย กินอิ่มฮอดเที่ยงพู้นละ <laughs> คันบ้านเฮา อันนี้ของครูก็เป็นซุปฮะ ซุปกะหล่ำ ก็มีขนมปัง อันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆ ช่วงนี้บ่มีคนค่ะ ก็เลยถ่ายได้ จัดการอย่างใหญ่ ลุงจิมมี่ กาแฟหอมๆ แล้วก็ซุป ก็กิน คันเป็นบ้านเฮานี่ก็สิเป็นโจ๊กจากละ ตอนเช้า โจ๊กปาท่องโก๋ไป เอาก็เอาบรรยากาศน่าฮักน่าฮักมาให้เบิ่งเนาะค่ะ มันบ่ค่อยมีหยังหลาย ชีวิตก็วนเวียนอยู่แบบนี้แหละค่ะ ขี่รถเล่น ขี่รถเล่นแล้วก็จอด แวะเบิ่งร้านนั่นร้านนี้ พากันกินข้าว กินข้าวแล้วก็ขี่รถเมือบ้าน ไปเบิ่งทีวี <laughs> ชีวิตต่างแดนไม่ค่อยมีอะไรค่ะ อันนี้ก็เป็นแผนผังการเดินป่า มันสิมีป่าอยู่ข้างหลังค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เอามาชมบรรยากาศแบบสั้นๆ ไป อันนี้ดอกไม้ก็สวย ช่วงนี้ซัมเมอร์ ดอกไม้กำลังออก คุณครูก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆ ที่เข้ามาติดตามช่องเล็กๆ ของคุณครูบัวบูชา เดี๋ยวมื้อหน้ามีหยังมาให้เบิ่งกะถ้าติดตามชมเด้อค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนมีความสุขในทุกๆ วันนะคะ วันนี้ขอสวัสดีค่ะ